ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเอ่อเขยทุ่งนานะครับ ช่องเขยทุ่งนานะครับ วันนี้ เอ่อมาชมฟาร์มนกกระทานะครับ มารินฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มของผมเองนี่แหละครับ นก นกนี่ได้ลงไปประมาณ สี่ห้า วันแล้วครับ ตอนนี้ มีภารกิจที่เราต้องทำก็คือการ คัดแยกนะครับ ตัวผู้ออกจากตัวเมียนะครับ ซึ่งตอนตอนนกมาลงเนี่ย คือเราก็ไม่ได้แยกตอนนั้นนะฮะ แยกแค่นกเจ็บเฉยๆนะครับ แต่ตอนนี้ เราก็จะทำการแยกนะครับ เอานกตัวผู้ออกจากนกตัวเมียนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับจะสอนไม่ได้สอนเรามาบอกว่า นกตัวผู้กับนกตัวเมียเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ที่เราจะแยกออกมานะครับ ครับ อ่านี่ก็เป็นกรงที่ผมเลี้ยงนะครับ ในคลิปคลิปคลิปที่แล้วเนี่ยผม ได้ลงไปเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ในการเลี้ยงนกนะฮะ อ่าอันนี้ครับมาดูก่อนก่อนก็ได้ครับ นี่นกก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ของผมใส่ไปทั้งหมดประมาณสี่สิบตัวนะครับ ต่อกรงต่อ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 ช่องนะฮะ ทีเนี้ยเอ่อ มันจะมีนกตัวผู้นะครับปะปนอยู่กับนกตัวเมียนะครับ ซึ่งนกตัวผู้นี่ก็จะไม่ไข่นะครับ ซึ่งเราก็จะแยกออกมานะฮะ อ่าแล้วก็จุดสังเกตง่ายๆเลยฮะจุดสังเกตเดี๋ยวบอกจุดสังเกตก่อนครับ หนึ่งอย่างเลยที่ได้ชัดๆเลยก็คือจะนกตัวผู้เนี่ยจะขันครับ สังเกตนะฮะจะมีเสียงขันนะครับ ของนกตัวผู้ครับ นี่ครับเรามาหาจับนกตัวผู้กันก่อนนะฮะเดี๋ยวดูเดินดูก่อนนะครับ เราจะสังเกตนะครับ ฟังมันจะได้ยินเสียงขันอยู่เรื่อยนะครับตามตามกรงนะฮะจะมีเสียงขันนะได้ยินไหมครับอ่าได้ยินไหมครับ ได้ยินนะฮะอ่าได้ยินนะฮะ ฮะแล้วก็ลักษณะของนกเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับนกตัวเมียนะฮะหน้าตาก็จะไม่เหมือนกันครับอ่ามันจะมีจุดสังเกตครับเดี๋ยวผมจะลองจับนะฮะ เดี๋ยวผมสังเกตว่ากรงเนี่ยครับรู้สึกว่าจะเห็นอยู่หนึ่งตัวแล้วนะฮะ ที่เป็นนกตัวผู้นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ อ่าอ่าเห็นแล้วครับ อ่าเดี๋ยวผมจะจับออกมานะครับนกตัวผู้นะครับมาเทียบกับนกตัวเมียให้ดูนะครับ อ่านี่ครับนี่ผมจับจับออกมาจากกรงแล้วนะฮะสังเกตนะฮะนกตัวผู้ครับ เนี่ยฮะหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่าช่วง เดี๋ยวผมจะเอานกตัวเมียมาเทียบให้ดูนะครับเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกก่อนนะฮะ ตรงเนี้ยครับหน้าเขาเนี่ยจะเป็นมีเคราครับ ลักษณะมีเครานะตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะมีเคราเนี่ยตรงเนี้ยนะ ตรงแก้มเขาเนี่ยก็จะมีเคราครับแล้วก็หน้าเขาจะเป็น หน้าเขาจะ คมกว่าครับคมกว่าตัวเมียครับคือหมายถึงว่าแหลมเออเรียวแบบ เนี่ยฮะแล้วก็จะมีข้างล่างตรงคางก็จะเป็นสีเป็นสีของสีน้ำตาลนะครับถ้านกตัวเมียตรงนี้ครับมันจะเป็นสีขาวเดี๋ยวผมจะหยิบนกตัวเมียมาให้ดูนะครับ อ่ะดูเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวดูตัวนี้นะฮะ อ่ะดูตัวนี้กันนะครับ อ่าสังเกตนะฮะอันนี้นกตัวผู้นะฮะ อ่านกตัวผู้นะครับดูหน้าเขานะอันนี้นกตัวเมียนะฮะ ดูดูดูคางนะคางนกตัวเมียนี่จะขาวนะฮะเห็นไหมฮะ แต่คางนกตัวผู้นี่เขาจะเป็นสีเขาจะเข้มกว่าครับ นะฮะ นะฮะนะ อ่าดูนะฮะ นกตัวเมียเนี่ยเขาจะเป็นแบบลายสีขาวๆตามคางตามแก้มนะฮะแต่นกตัวผู้นี่เขาจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำไปเลยนะฮะ แล้วปากก็จะค่อนข้างที่จะสีเข้มกว่านะฮะ ดูฮะหน้าเขาจะเข้มกว่าฮะ นี่ฮะ นี่ครับคือนกตัวผู้แล้วเขาจะขัน นะฮะ ขันเสร็จแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตนะครับ เอ่อเขาจะถ่ายเป็นฟองครับเป็นฟอง เป็นฟองสีขาว ซึ่งเป็นนกตัวผู้นะคือ มูลเขานะครับจะเป็นเป็นฟองสีขาวด้วยครับให้สังเกตใต้กรงนะฮะ แสดงว่ากรงนั้นมีนกตัวผู้อยู่ครับแล้วเขาจะขันครับเนี่ยครับ อันนี้มันนกตัวผู้นะฮะอ่าดูหน้านะฮะดูหน้าใหม่นะ เอาเอาดูดูดูสังเกตง่ายๆก่อนนะครับเบื้องต้นแบบนี้นะครับเอาดูหน้าสังเกตที่หน้านะฮะ ไอ้นกตัวเมียนะฮะ อ่าฮะ สีหน้าสีสีจะไม่เหมือนกันนะครับตัวเมียก็จะเป็นสีปนสีขาวนะครับ แต่ตัวผู้นี่เขาจะเป็นสีโทนเดียวของเขาเลยนะฮะ พอพอโอเคไหมครับพอพอพอได้ไหมครับ <laughs> พอได้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าสงสัยก็ ตัวผู้ตัวเมียแยกไม่ออกก็ ทักมาใต้คอมเมนต์เอ่อใต้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูแบบ คร่าวๆไปก่อนนะครับอ่าโอเคนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็สังเกตง่ายๆก็คือสรุปก็คือมีเอ่อใบหน้าที่เป็นค่อนข้างเข้มนะครับมีเคราอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็สองก็คือขันนกจะขันนะฮะสาม ก็คือถ่ายออกมาเป็นฟองครับเป็นฟองสีขาวๆมาฮะนั่นแหละครับเป็นนกตัวผู้ครับสังเกตง่ายแค่สามข้อก็พอครับนี่ เดี๋ยวใครใครท่านใดรู้เพิ่มเติมก็มาเสริมได้นะครับเผื่อเพื่อนๆเกษตรกรที่มือใหม่ เอ่อ แยกไม่ออกก็จะได้มีความรู้เพิ่มเติมนะครับนะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็ ผมก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับมามาบอกเบื้องต้นในการแยกนกตัวผู้ตัวเมียนะครับก็ขอให้มีประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆมือใหม่ที่เลี้ยงนะครับ ได้บ้างนิดหน่อยก็ยังดีครับ โอเคครับอ่าวันนี้ขอบคุณมากครับ มารินฟาร์มลาไปก่อนครับสวัสดีครับ